สวัสดีครับทุกคนครับมากันแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะ Coffee Cha Cafe อยู่กับบรรยากาศดีๆเลยนะฮะเครื่องดื่มต่างๆจากทางร้านนะวันนี้บรรยากาศดีมาก ลมเอื่อยๆเย็นๆสบายนะครับวันนี้ โอ้ย กลิ่นหอมแท้กาแฟสด วันนี้อากาศยังดีเหมือนเดิมนะครับหลายท่านสอบถามว่าที่นู่นหนาวไหมอะ ที่กระนวนนี่หนาวมากนะครับ อากาศเย็นๆเลย แต่กลางวันก็จะ ไม่หนาวมาก
ใช่ค่ะ
ครับ แต่ช่วงประมาณเช้าๆมาถึงสี่โมงนี้หนาวนะครับ ตกเย็นนี่แบบเย็นเลย อาบน้ำแทบไม่ได้ ต้องรีบไปชาร์จใช่ไหมพี่อ้อย เขาจะเตือนจนกว่าแบตเขาจะหมด
เขาจะเตือนจนกว่าเราจะไปสนใจเขา
อ่า อันนี้พี่อ้อยทำสองแก้วใช่ไหม ที่แรกผมนึกว่าพี่อ้อยจะใส่สองช็อต มาเห็นลูกค้าพี่อ้อยมาคนเดียว เอาพี่อ้อยมันคือย้อย อ๋อถ้าเปิดฝาใหม่มันย้อยอย่างนี้แหละ
ใช่ค่ะ
มันจะถอยหลัง อืมกาแฟสดปั่นด้วย
ลาเต้ปั่นนะจ๊ะ
อ๋อ ลาเต้ปั่นครับ ผมละชอบสีโถพี่อ้อยจริงๆนะ สีฟ้าใส ชอบสีอะไรจี๊ดจ๊าด ครั้งที่สามแล้วพี่อ้อย <laughs> เอาจนหมดไปเลย
ต้องเอากาวมาติดแล้วนะคะ
มันปีนมันปีน
มันไม่ มันไม่มีตัวล็อกเหมือนชาร์ปนะคะทุกคน แบบมัน มันไม่จูบเหมือนชาร์ปอะค่ะ มันเป็นแค่แบบเอา
อืม วางไว้เฉย
วางไว้เฉยๆ ถ้าของชาร์ปมันจะดูดนิดนึง
ลาเต้ปั่น
จ้า รู้แล้วจ้า
<laughs> เสร็จออเดอร์นี้ก่อน ลาเต้แบบปั่นนี้เท่าไหร่พี่อ้อย
แก้วละสี่สิบบาทจ้า ชาเขียวเย็นนะจ๊ะ
อันนี้มีชามาคนเดียวนะเนี่ยพี่อ้อย
จ้ะ นี่นาหรือเปล่า
นี่นาเหรอ
นี่นา
แก้วนู่นเป็นอะไรนะพี่อ้อย
อะไรคะ
นู่นกองอยู่นู่น
ชาไต้หวันนะ
อ๋อชาไต้หวัน
มันคือชาไต้หวัน จัดเองแล้วก็มักจะงงเองทุกครั้งไปนะ
วางอยู่ไหนใช่ไหม
วางอยู่ไหนอะไรยังไง มีชาเขียวเย็นนะจ๊ะ
ที่ซอยนู้นน้ำไหลนะครับน้ำประปา
ไหนนะคะ
อ๋อ ซอยนี้ไม่ไหลแต่เช้าเลยครับ นี่เป็นชาเขียว
ชาไต้หวันใส่บุกมุกไหมคะ ไม่ใส่ จ้ะ
อืมน่ากินมันนะ น่ากินเหมือนกันนะนี่
น่ากินไหม
ใช่ชาไต้หวัน
ว้าว นี่ชาไต้หวันนะคะ แปดสิบบาทจ้า ใครคะ
แจ่วบองพี่อ้อยมาให้กินแบบแซ่
ใคร
บๆใครใครยังไง
<laughs> ก๊อฟเล่นมุกไม่เคย ถูกใจพี่อ้อยเลยนะคะ หนึ่งสองสาม
ใครอะไรยังไงเนี่ย ฮะ
หนึ่งสองสามสี่
งงเลยนี่
ห้าหก ไม่ก็จะเล่นมุกว่า ใครผม
อ่า
เออตากล้องก็จะบอกว่าผมไงพี่อ้อยก็จะถามว่าใครถามอย่างนี้นะ
อ๋อ
ก็ต้องมาซ้อมมุกกันใหม่นะคะ
โมโหเนาะ
โอ้ยเนาะ สิได้ซ้อมมุกกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย
เล่นใหม่ทีก็ไม่ขำ
เออเล่นใหม่อีกทีก็ไม่ขำแล้วแหละ
เศร้าจากหัวแล้วนะ อือหือกี่ลูก เจ็ดลูก
จุกจุก
จุกจุก
รูเลย
กับเมนูสตรอเบอรี่นะครับ เห็นแล้วก็หิว สตรอเบอรี่ปั่นแหม ถ้าแซ่บแท้
แน่นอนจ้า
จริงนะ
จริงจ้ะ
ผมสั่งด้วยนะพี่อ้อย เอาแก้วหนึ่ง <laughs> จริงมันหิว อืมโยเกิร์ต นี่ ภาษาอังกฤษโยเกิร์ต
ภาษาไทย โยเกิร์ต
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตโยเกิร์ต
อืม ข้นๆเลย
โยเกิร์ตข้นมากค่ะทุกคน ขออภัยนะคะ พี่ออยไม่ได้ใส่ขวดบีบนะ เพราะว่าเปิดใหม่เลยนะคะตัวนี้
เปิดไมค์เอ็มออง
ใช่ค่ะ
<laughs> อาจจะเลอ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 ะนิดนึง
ถ้าถ้าใส่ขวดบีบมันก็จะบีบง่ายเนาะ
อ๋ออันนี้คือแบบเติมใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แบบไอ้นั่นนะของพี่มันมันหมดไงคะ
ครับ
มันหมดก็เลยต้องใช้ตัวนี้แทน
เหมือนสมูทตี้เลยพี่อ้อยใช่ไหม เหมือนสมูทตี้โยเกิร์ต
มันมันก็เหมือนกับสตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ต
อืม
ไม่เหมือนเลยอันเดียวกันนะเนาะ
เห็นพี่อ้อยปั่นนานๆนะ ก็เลยว่าน่าจะเป็นสมูทตี้นะสมูทตี้จะปั่นนานกว่าเพื่อน ดูสิน่ากินมาก
อร่อย
เมนูชมพูชมพูนะ
ตากล้องชอบ
เสื้อแม่ค้าก็ชมพูชมพูนะครับ
ตากล้องชอบ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
Americano น้ำผึ้งต่อเลยนะคะ
พี่ฟูดลืมใส่เกียร์ เกือบยกล้อตะกี้ <laughs> ตื่นหมด <laughs>
แซวเหรอ
ตก ตกใจตกใจ
แซวพี่พุทธเหรอคะ
ใช่ เกือบเกือบแก้วคว่ำมาเมื่อกี้พี่อ้อย <laughs> แกก็จะเขินๆผมอยู่หรอกตะกี้ <laughs> สงสัยรีบออเดอร์เยอะ ฟู้ดแพนด้าอยู่ที่กระนวนนี้วิ่ง วิ่ง โห ว่ามันถึงเที่ยงคืนนะครับ
ประมาณนั้นค่ะหมดออเดอร์ประมาณนั้น
เนาะนะครับ ร้านนี่มีเปิดดึกด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ร้านก็ปิดประมาณนั้นนะคะ ประมาณเที่ยงคืน
ครับ อืม กาแฟสดนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยเห็นพี่อ้อยบอกว่ากาแฟสดเนี่ย ลูกค้ามา แต่เช้าเลย <laughs> พี่อ้อยจัดร้านไม่ทัน <laughs> ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ล้วนๆเลยค่ะ
อ่าพี่อ้อยเตรียมตัวไปนะเดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาถ่ายพี่อ้อยตอนเช้าๆอยู่นะ
ตื่นให้ทันค่ะตากล้องตื่นให้ทันนะคะ
<laughs> ช่วงนี้อากาศก็เริ่มแบบ หนาวกำลังดีผมอาจจะตื่นทันก็ได้นะครับ
อย่าทำมาเป็นข่มขู่พี่อ้อยนะคะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะพามาดูตอนที่พี่อ้อยแบบวุ่นๆกันครับ
อ๋อ
จัดร้านยังไม่เสร็จอะไรประมาณนี้ นี่วิธีที่ถูกต้องนะครับ จากคลิปเมื่อวานที่พี่อ้อยแบบลงไป <laughs> พอพี่อ้อยรู้วิธีเปิด มีด้วยนะพี่อ้อยมีพี่ๆแบบว่า เอ้า อย่างนี้เหรอ ปกติเห็นที่พี่อ้อยดึงดังปลุดเลย
เออ
เปิดฝา
แสดงว่าก็มีบางคนที่ไม่รู้เหมือนพี่อ้อยใช่ไหม
มีคนทำตามพี่อ้อยสิ
เออ
<laughs> แล้วก็มีคอมเมนต์พี่ๆแบบว่า ก็ว่าอยู่ทำไมพี่อ้อยดึงปลุดออก
ขอ
มีคนทำตามพี่อ้อยเยอะเลยนะ จะบอกให้
อ้าวเหรอ
ใช่
ขออภัยนะคะ ขออภัยที่บอกผิดนะ
<laughs> พี่อ้อยไปอ่านดูคอมเมนต์นะ <laughs> พี่อ้อยพาพี่ๆเขาทำอะไรไม่รู้ <laughs> อยากหัวแห้ง จังหวะโกะมากเลยพี่อ้อยเนี่ย
เราก็ว่าอยู่เอาไว้ทำไมเนี่ยรูนี้เอาไว้ทำไม
<laughs> เออ
ไว้ทำไม เออ
แต่เวลาใช้ก็ต้องเช็ดทำความสะอาดหัวจุกนะพี่อ้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดูทรงเลย เดี๋ยวผึ้งมาตอม <laughs> ผึ้งชอบชอบนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย
Americano น้ำผึ้งนะคะ
โอ้ Americano น้ำผึ้ง สวยงามมากแก้วนี้ เมนูสุขภาพนะ
ใช่ค่ะ
ดูน้ำวันนี้ไหล พี่อ้อยบอกว่าน้ำไม่ไหลแต่เช้าเลย
เยอะมากทุกคน
ไหลนิดเดียว
มันเป็นปัญหาที่แบบว่าร้ายแรงมากนะคะสำหรับร้านน้ำ
น้ำไหลแบบ <laughs> น้อยนิดมากนะครับวันนี้
ล้างของแทบไม่ได้ต้องเปิดไว้ เปิดตรงไว้นะคะ พี่อ้อยต้องเปิดตรงไว้ พอได้ล้าง
เปิดแช่ไว้ พี่อ้อยถ้าผมกินชาผมจะนอนหลับไหม
หลับค่ะ
เขาบอกว่ากินชานี่ก็นอนดึกได้เหมือนกันนะครับ วันนี้พี่อ้อยใส่กำไลสวยด้วย
ขอบคุณค่ะ อย่ามาขโมยนะตาก็
ใส่ไม่เป็นพี่อ้อย เขาบอกว่าวันนี้กำไลสวย มีคนคอมเมนต์พี่อ้อยนะ
ขอบคุณ
วันนี้กำไลสวยนะครับ
ห้าบาทสิบบาท ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าหนักนะคะ
อ่า
ราคา
<laughs>
<laughs> ราคาห้าบาทสิบบาท
ทองแท้ไหมเนาะ
แค่ห้าบาท
ห้าบาทจริงๆ ซื้อห้าบาทจริงๆ
ห้าบาท ห้าบาทสิบบาท ชาเย็นหวานน้อย มะนาวที่พี่อ้อยไปเก็บเอง ไม่ค่อยจะมีน้ำนะ เก็บไม่เป็นนะคะ
ต้องให้แม่เก็บให้
ไม่แน่ใจ ตัวเองเก็บมาเป็นจะดันหมดเลย
น้ำมันจะเยอะ
ถอยก่อนนะคะ เดี๋ยวตากล้องตอมลูกมัน หืม นี่ฮอกไกโดบุกบาชูการ์นะจ๊ะ
อันนี้แดงโซดามะนาว
แดงมะนาวสด
แดงมะนาวโซดา
สามสี่ห้าหกเป็นหกสิบห้าบาทค่ะ หกสิบห้าเป็นเจ็ดสิบห้าบาท นี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับ แล้วก็ร้านพี่อ้อยนะฮะ CoffeeChaCafe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับพี่อ้อย สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ